บอแมนค่อยๆ่อยๆค่อยๆก็ไล่ไปขึ้งูมีางกปลาแต่วนี้ลูกปลาทุกคนโคตรบาทีในหาไม่ขายบางทีก่อนที่เพราะว่ามันตีอะไรที่เท่าหนี่งโมกเกาะนะสบายดีป่าลูกมือมีก็ซื้อนังงทอดพิศวาลนะ ว่าเบิ่งนพอเ็ดกินข้าวตลาดกินไข่ดาวมาเบิ่งเลยวันนี้เรืร่ลยวันนี้พี่นอ้องวันนี้ก็ชีผ้าพี่นอ้องมาเบิ่งคลิปทางบ่าวอนเนาะพอของทางน้องทอ็อปถึสวรรค์แต่ชิมาเห็ดกินเอ็ดกับสิ่งขวามูสไปเลยแต่ว่าก่อนสิ่งขวามูเขาต้องเขาได้ซีมูมาแต่ตลาดลงตลาดมูกระมูสา้ำสัตว์น,นี่มูสาำสัตว์ แต่ว่าหลังการนั่งสิบัวามือก็ต้องมีมือดำสั่นมีน้ำมันมันติดแสบทาน้ำซีนโซดมันแสบแต่เมาเบิร์กก็เลยขั้นตอนนี้นะขั้นตอนเห็ดกิ้นก็ต้องซร้อยสร้อยสร้อยพาใช่ไหมมีพาสีมือกันพาไม่เข่ากันระวังซีมือครับซีนมูกับน้ำมันนะให้มันเข่ากันมันเป็นเรื่อยเพราะว่าบริบาลคนไหนพี่น้องเอก็เพราะว่าคำไม่กินนะแล้วก็หลังจากเขาแล้วเาก็สะถวาย hai tờ xoay của cưa cưa rồi xem nào ơi đi làm một cưa một là không tổng làm khoan nắm nắm làm khoan nó có có lại gì đâu thứ ba xin mua gấp mình đi đấy không kèm thì mua lại mình hóm à thứ ba đi như mua thì tầm กดติดไว้ไว้เวลาเขาเวลาเขาตำเขาค็สะไว้แลัวันนี้หลังจากเขาเข้าได้ชเนี่ยเกียเขาวันลเขาเอามาวักเนาะตามพักเขาต้องก้อยพักผ้าก้อยก้อยนะคักพักนี้วนนี้ไม่จะมีพักอีกทั้งทั้งทั้งบ้านเขาเอื้อพักกระลำแต่ทั้งบนเอื้อพักกระลำเนาะแต่วาทั้งปักเซ่อือักสู้บ้านทั้งเขาเอื่อนี่ยเป็นพกีหอมเยพอมหน่อย ต้องกินจะตงกินกับพวกคือกันเป็นองเออพวกคือกันแหะคละนพกือหอมคนลนเพหนองเอเนเนลายาเนาะแแต่ต้องกินกับพวกนี้ต้องทำเอเาหลานเขาี้ไหเนาะพิไปตางหาดเด้อว่ามันแซมลั้งเลยแซมรั้งเวลามดผมั้ใส่น้ำมันก็แล้วแต่ขนาดปรมากก็เป็นอเนาะแล้วแต่ิมาคือคือ อันนั้นคือบาวอ่นี่มักมักมันเนะ่ยถึงสายไลเกอร์พวกเองกรเองกรแล้วน่ัจะเตอรเพหายมันหายมันตุกหายมันสุกเขาจะเอาสีโล่งเขาจะเอาสีหรือว่าเอาเนอโล่งโล่งตัวทุกเป็นตัวเดอแต่ไล้ยคนตัวไลายคนตัวจะไม่พุ่กันแต่ถาเราบาวอ่อนตรัวจะ้อมเดือดหัวปัสกระเทียมกันมันทุกอน คนูุ้กเอาอยมาลูุกตดตูกุกแล้วเลุกแล้วอาห้งหนักดไปห้าสี่โลกเปิ่มนะเี๋วคนก็เดั๋ยวเนาะวางหานี่จะเตาได้เนาะมันค้นนะสใจสิูผิหน่อยอันนี้อันนี้มึงกันโฆษนาเลยไม่กี้ได้ตามขนาดที่เขาต้องการเนาะเเชื่อเขาอ่านอาจะานว่า หักมันร้ายเี่อตองใจร้ายเรเนาะตนนี้อนไรได้ไหมครับขี้ขาดว่อไรขึ้นปลาขี้นปลาใครชอบมากนังกันนะครับใส่น่วงะใส่ตามขนาดมากขาหมากนัวกย่ใเลยหมวกมยิ่สูงขึ้นหนองอยิงขี้ขาดอร่สุดก็ขึ้นมากเือบาน่่มเกลือเกยวกัหกเกลืออย่าง้องใส่หะเกล้ปา วี้ต้ไปเอ้ถูกคนค,น,คนมันได้ทีแล้วเนะาะพักกำลังยกยุกจะเ้ากมาปีีหนมาคนเนี่ตระดหนังฟาจะเป็นแบบนี้นี่ปจุบันนการสู้แกอน่เนาะปึ๊บนี่ถล้วเ้า,าเอาพักใส่เข้ามาตรงคนเลยนะนงไ,ไปเลยปึ๊บแงินแก๊สว่านี่เป็นอคตนตัวนองกันหัวผักนืน่เนาะเสมู

เบาทั้งบานเข่ากับอื่นว่ามันต้นมันจกะดิไข่ผ่าแบบมันซบปล้างอะไรแต่ว่ามันต้นมันสีหัวหน่อยมันเป็นมันเผื่นบางเป็นมันเผื่นบางของเข่าครับเบิ้ลเบิ้ลจะทำอะไรเนี่ยฝาลูกท้องท้องสบายดีนิตี่สบายดีลูกหนึ่งท้องน้องออฟฟี่ออฟฟี่สบายดีนิตี้สบายดีก่อนเอาพี่น้งใก่เอฟพี่น้งแก่พอแล้ ันนี้พี่น้องเลยก็ครัวว่าทั้งๆป้าเไปดี บากันด้ก <m> ็จริง er ินข <laughs> yeah. <laughs> <But> ึ้นวยรนะเอาแบบี้ค่อพื่อาเ็นข่าวลน้อเาีเขเก่งขาวลนอไมมาลขาวลนะรกันเผบอบตอื่นนะผมไม่ทิ้งมานบอเต้ไม่ทิอือใแล้ว่ แต่ไม่น่อเปที่ชื่นเป็นบาทมนจะได้กับาไปไี่น้อเลิกไล่เาแช่แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจแกทั้งสองขอทั้งหนกินสวรรค์นี้นาอเพื่ออะไรถามที่ไม่ไม่ก็เป็นกลงใจให้สวแบรเิอ ไปประมาณชิบนาทีนะพี่น้องมันเข้ากับผูซ้ซึกว่ามันชุกเลี่ยผู้ซึกว่ามันอ่อนเลียวนะพี่น้องนั่งจันเข้ากับใส่กะทีเลยเมื่อนี้เราลีใส่กะทีกองเงากะทีกระแซะไปแล้วกะทีเด้อเดือดๆพังไปอีกน้อยนึงพี่น้องนั่งจันเข้ากับปงเลยเล,ยลใ้ให้ไอ้ท็อปเป็นคนซีหน,นักะแล้วบอกรสชาติให้ให้ป้าให้ลูกหูยากว่ารสชาติมันเป็นอะไรเนาะ แสบเบสมแสบเบ้ำมันนแบบน้เาารดีาด้เลยมากินเขา่อย่หมยาด้วยตบานมันมากินจำมันหน่อน้องเด้อจำมันจำมัาซีมือ่างอะดอนประเทศเสียกัน่าไบา่แสบเ่่่ากิน

สำหรับคลิปนั่นลงคัวของทางเบาไล่เนาะพอคอบกานสะระแหนที่ว่าเบิร์สมีนพี่น้องเด้อแต่ชื่อว่าเฮ็ดกินกันนีซอฟวีนูเนาะคือทางขวามูพื้นบ้านนะครับทั้งทั้งอะไรเชาดอนเป็นเฮ็ดอูมันต้นพี่น้องเลยแต่ชื่อว่าแต่จบลงไปเพียงจะได้กระเาะของพี่น้องเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางัองของน้องท่อปกินสะระแหนเนาะให้เข่าเบิ่งเข่าวซุบในร้ายพี่น้องเด้อเพื่อนยังเพื่อเป็นกำลังใจให้แกทั้ง ลองท็อปกินกินสวรรค์เอาะจะเป็นแห้งใจให้แกตั้งนะซ่องห้องลองท็อปกินสวรรค์เนาะใหมเดชางที่ไปใหม่เนาะให้พ่อไปพี่าาน้องติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเลยพี่จะได้กับพีอนี่จ้ะทุกว่าขอกราบสบายดีพอไม่พ่น้องเนาะบ๊ายบาย